พูดออกมาแล้วกันว้าแล้วต้องคนแหงนะถ้ามันจะสุกน่องคนซอยนี่น้อยซอยมือเจ้าของเถอะพมาทุกคนกินข้าวเช้าน้าหลังจากที่ย่อเขาแล้วละกันสอนก็มาซิมบางก่อนนะ สวัสดีและก็สวัสดีเอฟซีทุกท่านที่ตามแล้ครับส้มสวัสดียามเช้าๆเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องต้องฟังไทยหรือว่าพ่อแม่พี่น้องต้องฟังลาวหรือว่าพ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างประเทศที่กำลังติดตามแลครับส้มขี้อุศรจัว์จั๊ว์กระทักทายสวัสดียามเช้าๆเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่ตอนเช้าๆเมื้อนี้สจั๊ว์ก็ไ่ได้ไปหากินทั้งเลยได้ทุกคนให้มานสร้ยงานดอกงานเหื่นป้านะทุกคนเพราะว่าอันปลาอยู่ข้างเหื่นจั๊วที่นะเพื่อนในจัดงานดอกลูกสาวเพื่นสก็เลยมา ซอยนั้นทุกคนมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ล้างถ้วยหรือว่าเฮ็ดหินเฮ็ดอยู่นะนี่ตอนนี้เขาเจ้าก็ต้องกำลังเยอะล้มหมูนะทุกคนเพราะว่าล้มหมูเยอะลาบสูเขาเจ้ากินตอนเช้าที่เขาเจ้ามานห่อกระต้มขนมมาเฮ็ด,น,ดนั่นเฮ็ดนี่ซอยนะทุกคนลเลยเลยล้มมันเอ็ดลาบลเอ็ดซูเขากินนะทุกคนเดี๋ยวติดตามนะฮะส้มไปเบื้องน้าเดี๋ยวเดอว,ว่าหมูที่เขาเจ้าล้มมันสีโตเยอะเส่งเรินัทุกคนผู้เขาเจ้ากระดังไผ่แล้วแล้วนะทุกคนเอ้หมูกะ คือว่าตัวมิญงเปิลนะเพราะว่าเยลาบส่วนเขากินมาซอยงานดองนะมือแรงอีโง่อีสองโตทำมือแรงนะทุกคนเนยไปคนเดี๋ยวติดตามนะครับสมไปเบิ้งนาาสอนเด้อทุกคนว่าฮีดทางฟุไทย,ยฟังเล่าอันที่เขาเจ้าให้ดองเขาสีจัดขึ้นแบบเลิศน,นะทุกคนเดี๋ยวไปกันเลยเนาะทุกคนนี่ทุกคนเสากับเสาแห้งแต่เวนเพิเ่อกยังไม่ขึ้นนะประมาณห้าโมงหกโมงนี่ทุกคน,นคนก็นยังท่านในมาหลายทุกคนเนี่ยก็เลยเยอะอันพานเดียวล้มหมูแล้วกัน ลาเวลาที่เขามาจะได้ย่อเขานะทุกคนแบบเท่าผูกแกเขามาโซเฮ็ดทันเฮ็ดน,นี่แล้วก็ห้องก็ต้มขนมเพลเลแล้วละก็ย่อเขาเจ้าเือเาขาเจ้ากินข้าวนะนี่อันนี้จะเป็นห้างห้างที่เขาเจ้าปล๊กสอยซีนด้วยเฉพาะทุกคนเลยนี่เฮิร์ดดองก็จะเป็นเฮิร์หลังนี้ทุกคนเอ้ยอันนั้นก็เฮิร์ะโซนถือว่าติดเดียวอยู่นะ น <Es> ี่ทางบวาดเพิ่นก็ทุกคนเขาบ่น้อยกะดังไผก็ถือว่าติดแล้วทุกคนเลยหมูกระตูวิเยอปะเลอพอได้ลาบสู้เขาเจ้ากินนี่บางคนก็เอาเป็ดเอาไก้ทุกคนได้ลาบแต่เขาเจ้าสิเอาหมูนะมื้อแรกนี้เขาเจ้าสิลมงูอีก2โตไว้รับแคะที่เขามาส่งบัดเซินซื้อโตซื้อตั้ง ตอนนี้เขาจี๋แล้วทุกคนเลยน,นี่คนก็เริ่มมาหลายละเฮ็ดซอยเดียวนะทุกคนนะเนี่จียังไม่เลียวจุทุกคนจีเลี้ยว,วก็เอามาขูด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 น้ำมันขา,ขาวขาว ชักไไปพูดนี้ขี้โฮวันชักพูดักนั้นแล้วม,มันหลแฮมมันแฮมไผ่เดยวทุกคนต้องใส่ไม้เอา้าไปใหม่ใหม่หมละ นนตอนนี้ก็จีเรียร์ทุกคนเลยเอาน้ำมาหดเพื่อ,อนอันที่มันไหมเนี่ยกีดำมันคุยมาน้อยกัน,กน ก็พูดแล้วก็ขาวเลยไปนี่้อยึง้าพู่สี่คนน้อยมาพร้อเด้อมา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 ม่มามาามามามมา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 นาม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 าามาามามามาามามมามามมาม ค,คูดเขาาเลยคูดคูดเฮงเลยใชมืออะไรตีนะมาคอไรตาทั้งทึงเนาะคูดเอาคักเลยยูบดีบเลยน้อยยูบดีบเลยเดี๋ยวจะไปปาดก่อนคนเ้ย เอาไปปาดสอยๆบัดนี้กันปาดแข้งปาดขาแล้วก็ซอยเอาซีนเอาเพิร์มมันกระดูกค่ะได้เก่งขึ้นไปสร้อยซื้อใช่ไหมลูกไปนี้ก็ปาดแข้งปาดขามันสิได้เอาไปซอยทุกคนจากที่จีเลยๆแ้วกะ ไปสอยตาหางลาะง่ละอตอนนี้ก็สร้อยแล้วแล้วทุกคนเลยซอยเป็นปาดนะเป็สซอยปาดเป็นแขมเป็นขาแล้วเอาไปส้อยู่ตาหางพุนทุกคน,นปุ๊นบนนี้นะคราวันปาดโคไปสิแล้วเอาไปสอยชิ้นทั้งุ่นละ พาเดียวซอยซอยเดีทุกคนเลยกระิลาบกระดูกริเก่งม้ยยเอาแล้วก็ไปดาดไปคู้อห่นหยีวอนเมย์วอหนังแฮมมันบอมากินดิหนังแฮมมันทุกคน วาเป็นซอยกินน้ำเอามากินไหน้นำชาเจ้าก็เยอะปะเอ้าเบปเซ่ตา้ัว่าาได้่าตวาเป็นซอยทุกคน อินสอยแต่ซีนผ้าเยอะเองมากเรื่องของำาเาได้่ นี่ทุกคนตอนนี้เขาเจ้าก็ซอยแล้วลทุกคนเลยมาเฮ้ยไม่ยิ่งปุ๋งแล้วก็เฮ้ยไม่ยิ่งโคต่อมาหนิอ่ะปุ๋งปุ๋งแล้วก็ไปโคโคแล้วก็มาลาบทุกคนเลยโคม,มันซุกแล้วก็มาลาบอาะไม่ต้องกริบจัดก,การเลยสีมือไม่ต้องปิดแซ่บบอเอาเอาันนั้นพี่นะพี่จองจองจองบอ <laughs> ตัวเดรัจฉานตัวหมูตัวนึงนะ แต่กระดูกมันสีอบอะไรทุกคนอบบลึกแกงกระดูกมันแกงเอะใ่ไ้เงซื้อปนองก็มาเนี่เขาบอกเว่ารองเงินเเฮ้ยเขาบอกวีเล่จะเล็กไมนเขาเออเขาบอกว่าลอกเงินเราเข้ามที่จริงนันพำนากัวเนาะยนงเขาบอกเขาขาดผาดยังตุงยครับเด็กใส่ผักเทียมเขาบริสัช่ เราไปโคผงเพิงเนาะใส่หมอกระทะกระทุทางนี้กะซัดมะฮุงไว้ต่ำทุกคนคนก็เลิศมาหลายแล้วคนก็คนก็เริ่มมาหลายด้วยคนเลยผ่้พาเดี๋ยวมาซอย เีคิดเบี้ยเนี๋ยเสียมาโคกันบนี้ทุกคนเลยเซอลายเท่าบอเอรมอไปโคไปขายคนเทาะเชิญนะโคหมืเลยบอเอ็ดเอบเดียวเลยเนาะ ไปค้างมาเนี่ยต้มเครื่องในมันต้มเครื่องในกันเลยแต่หม้อฮ่าฮาม่า่าฮ่า่า่าฮ่่่ วาล้วว่าเอาวาขายบ่อยนไม่ได้คิดว่ามาขายเป็ีนชั่งโม่บนี้โค้ดแโอเคงกใหญ่เนาะโคนแล้วทุกคนเลยจะเป็นมอมาโคนเ้ามันก็หลดนเานนี่กระดูมัน เย็นเราไม่ท้ายแกงม้อยนะแกงเงาทุกคนเลยเม้นมอน้อยพูดนทางพีกับเป็นมอละบอกเลยผมคอยนี่เออเสื้อตัวนี้โลนั่นนะมันน้อยได้มอยได้สอบเสื้อนำาีเปลีนอีแล้วเปลี่ยนที่มอเปลยาเป็นคูมอละเล่าเท่เส้อนะเออเท่ะเอา กระดูกมันแก่งทุกคนเลยทางนั้นกระโค้เอาแกงซุกบ้อซิบมึงด้วยจางนี่ตอนนี้ก็ตั้มมาคิดเซิร์นจะแกงกระดูกหมูเลยทุกคนเลยคิดกระตั้มคิดดิบเลยหลายลีโน่ย่ามันมีเพชรบอกย่ามีเพชรมีเพชรมีเส้นเกงกระดูกหมูได้มีเพชรมีเส้นปะ

ไม่แม่เราวัมพร้อมห้อนเดยแล้วต้องพ้นแห่งละแล้วมันจะสุกโรบานอสุกเ,เ,เลยทุกคนเลยตง อเด้อ๋อเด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 อเสื้อกะซ้ำโมกะซโคสุกแล้วทุกคนเลยสีออกมาเพรมันเย็นแล้วกระปุงเฮงลาบเอาปลาเป็ดแซ่ลบลสิมแล้วบ่ฮะิม่มแล้วแซ่บแล้วมีมีมันนาะมีมีม,ม,ม,มันปลาเรอหมูะมะมนะปนอ พอดีพ่องามแล้วมีชีสมีมันน้นำแล้วก็มีนงังนำ้ำต้องไม่ต้องแตงแ่งให้เฮ็ดไปนะกินกระปุ้นหากมาบ้างม,มากินโลดมากินเ <laughs> ต็มทวยเลยเนาะกิกระปุ้นน้ำแล้วกเลยนี่ตับขข้าวเบอร์ ถ้าเบิกกระปั uh, okay. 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 so yeah, ๊กคาพูดทุกคนเลยจะแกงเสื้อกระดุมันนั่นแหละเพราะว่าซีนที่เขาโคก้ามันซุกนะเอามาเพ้่มันเย็นแล้วก็น้อยเองสิได้ปรุงเค้นทุคนเลยแ้าเท่าแกงนี่แหละแกงเสื้อกาดุมปูบะแกงเสื้อกระดุโมูแล้วท้อาโคแล้วเนาะตามแล้วก็คอยนำ๋ยวไปเสื้อบัวปะนี่

คือขาปุ๋งดะแบ่งทุกคนเลยเอาจะซุปเดีตัวนะจงไว้บอบอจะกินอย่างซุปมัเนาะน้ำมันเดซเซอแม่น้ำมันโน่นะน้ำมันโน้ดใช่ไหมจะลงไปให้หมอยด่นไปล เขาไม่จัดก็เข้าอ้กันี่สัน้ายชนอยข้าหลพอแลกวพอแล้วตัวนี้เอาไว้ผงตัวนี้บ้านยิ่งหอมนี้หอมนี้

คนซอยที่น้อยซอยมือเจ้าของเถอะไปกดดันคนนี้ไวๆอยู่้หมูย้ํหมูหากันไเหีวกับโบโอ้ยตัดกหิ่มมาเลน้อเอาไปไรแมหอมแล้วหอมแล้วเแล้วตักเลยนะน้านาตาทั้งนเป็นหมักเดือก่เ็นไเลยย่ามันมันอยู่ไดันจใันหมดเลยเดีพอละเสพแล้วไปตักไปกิน นี่เอาไปย่อเขาตั้งเอาไปยอเขาเจ้าทุกคนนะเนี่ยไปเลยบ่โตะเอามาเอามาโตบีทักแงเ้ไมีทาบ้ได้พราะว่าบางคนก็จักกัเนาะบ้องบี่ต้องเสื่อโดยมีนชูดูคนก็สดหนัอันนี้ช่องันนะบเออ ไาให้นีเดออเด้อชีชมีเด้อโอ้ยไงีชมีนเมาตักไม่ใเห็ดโพ่อ่าก็สก้นเลยลาบนะตักไปละแมนทังลุ่มัุยังมีซุกนี่ซุกแล้วปะทังลุ่มแห้งชุกยึกหอาหากระสุนหากระเซินน้ำเนอะตดแรงปดตอนอันนี้ขล่นนะอันนี้หาอันนี้หากัค้างหากระพินเนะจิบเนย ค่ะพระเจ้าวิชิมพดแห่งแล้วสุกแล้วบังลาบตักลาบปลาตักไปแล้วล่ะเป็นเลิเข้มบ่เข้าไปกี่เดียวไปตะลาบแกลุหมูได้ยังงเกลกเขู้

ปาเดียวโเขายอน้ำไปสู้เขากินนะปลาปุงไหมอีละบอนนะมันดีพ่อบอกกินนี่นะขายดีลอามาทุกคนกินข้าวเช้านะหลังจากที่่อเขาแล้วแล้วก็สอนก็มาซิมบางกอนนะ

อ่อดนี่แหละเวาข้าได้เปนทุกคนเลยเพราะว่าห้างใหญ่ข้าใหญ่ถ้าข้าทันะอออบนมาฮะเลถือว่าเแ้ จกินข้าวนี่ทุกคนตอนนี้อะเวกันแล้วแน่เลยทุกคนเลยแต่ตอนแรกนึ่งข้าวฮ็ดกินให้ดู่แต่ตอนเซาน่ยแ,แล้วทุกคนเลยนี่ทางนี้เกมผมอยู่ทุกคนเกมอาตู้เหลือมาละโต๊ะตั้ง นี่ทุกคนตอนนี้สอนกามาแล้วตะเพือนดองก็เพราะว่าเขาเจ้าเยอะเบื่อเพลงแล้วทุกคนเลยสอนเลยมาปิดคลิปในยานมันติดกาะสีกัถือว่าคลิปนี้สอนกระทาให้ทุกคนเบิ่งจำนี้ละเดี๋ยวพบพอเดี๋ยวในคลิปหน้าเด้อทุกคนบายดีพบเดี๋ยวในคลิปหน้าเด้อทุกคนบาย